ทางเชื่อมต่อของ รถไฟฟ้านะคะ สถานีนี้คือสถานี เจริญนคร หน้าห้าง ไอคอนสยาม เราจะไปดูตัวตรุษจีนซะหน่อยก็ยังไม่เปิดนะรออีกแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ย่ากดไฮไลท์หรือยังก็ไม่รู้นะ ไปดูนาฬิกาที่10 โมงแล้ว หน้าห้างบรรยากาศอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้ามองอย่างเงี้ยเราไม่เห็นฝุ่นแต่ถ้ามองไกลๆมองไกลๆมองที่ตึกสูงๆออกไปข้างนอกเนี่ยจะเห็นฝุ่นนะคะ ก็ป้องกันด้วยการปิดแมส แล้วก็เดินทางกันต่อนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าป้ายเดินเดินเดิน เดินเดินเดิน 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 เดินต่อเดินต่อ ไป นี่เนี่ยห้างยังไม่เปิดนะ นี่บรรยากาศหน้าห้าง เขายังไม่เปิดตรุษจีนตรุษจีนส้มจีน สวยๆ มันจะเป็นที่พักอยู่ข้างบนด้วยนะ คนที่เขาพักอยู่ข้างบนเขาก็ยังสามารถจะออกมา ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกตรงนี้ได้ นี่ค่ะดูตึกสูงของเมืองกรุงณย่านเจริญนครนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อนี่มันเป็นทางเชื่อมต่อสถานี เจริญนครเจ้าค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ สถานี รถไฟฟ้า ช่วงนี้ ขึ้นฟรีเพราะว่าฝุ่นPM ไม่ให้คนออกจากบ้านแล้วมันฟรีทำไมล่ะ เนาะ ไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวย่าไปเดินต่อข้างล่างแล้วกันย่า เกียดรอ แล้วเจ้าหน้าที่กำลังจะมาเปิดนะเนี่ยเราขอดูบรรยากาศ ตรุษจีนนิดนึงได้ไหม กี่โมงแล้วนะ มาดูนาฬิกาแป๊บหนึ่งนะคะ ห้างก็ยังไม่เปิดนะคะก็จะมีผู้คนมารอกันอยู่แถวๆนี้ ผู้คนมากมาย อึ๊บ มันจะเหมือนจะมีที่พักอยู่นะมีหอมันมีแบบ เป็นคล้ายๆโรงแรม นะบนห้างแล้วก็มีคนขึ้นมาพักอาศัยก็สามารถจะ เข้าไปใช้บริการได้ เนาะ นี่ค่ะ นี่บรรยากาศตรุษจีนตรุษจีนตรุษจีน กงกงฉี กงฉีฟ้าฉาย เราไปดูฝั่งนี้กัน ฝั่งนี้ยังไม่เปิด ฝั่งนู้นเปิดแล้ว ไปดูตึกกันนะดูตึกดูฝุ่นดูฝุ่นดูฝุ่น ว้าวดูฝุ่นดูฝุ่น 9:58 34 องศา แวบ เราไปเดินต่อดีกว่านะ ไปเดินต่อดูฝุ่นดูฝุ่นดูรถกันดีกว่า อึบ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  ดูการก่อสร้างในเมืองนะ ดูสิคะ ในเมืองจะมีฝุ่นก็เยอะอยู่แล้วก็ยังมีก่อสร้างไงคะก็จะมีฝุ่นเยอะนิดนึง ดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะเด้ อย่าก็มารอดูว่าในห้างนี้เขาจะจัดอะไร <coughs> ไปดูบรรยากาศ <coughs> ในห้างด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็มาดูฝุ่นจ้า นี่คือทางเดินลงเนี่ย เดินลงเดินลงเดินลงจากรถไฟฟ้า ลงไปนู่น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 กทมกทมกทม <coughs> ไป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 